ครับผม เอ่อ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาดูนะครับ นี่คือองุ่นเขียวพันธุ์ เอ่อ Early Series ครับ องุ่นเขียวตอนนี้โตแล้วครับ วันนี้วันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ วันนี้จะมาจัดระเบียบ นี่ครับกิ่งองุ่นนะครับ นะครับผม ง่ายๆนะครับ มันจะมีลวดหกเส้นนะครับเสาตัววายนี่ง่ายๆครับ เพียงแค่เราโน้มเขาลงมาครับ แล้วก็สาน เหมือนเราสานเข่งสานตะกร้านะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเขาโตนิดนึงเราก็จะมาเหมือนเดิมครับ ก็จะมาสานให้ให้เขาอยู่ใน นี่ครับ ในเสาตัววายนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆครับ จัดระเบียบครับ ให้ นี่ครับ นี่ครับ จัด ไม่ต้องให้เขาทับกันนะครับ ถ้าทับกันมัน นี่ครับ ประมาณนี้ครับ จะ สั้นหน่อยแล้วก็ลงลวดนะครับ น้ำลวด องุ่นสายพันธุ์นี้เป็นองุ่นที่ให้ลูกผลผลิตค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ นี่ครับ มาดูกันครับ จัดระเบียบเขา ไม่ต้องให้กิ่งเขา ทับกันนะครับ ยังไม่ได้ไปไอ้ กำลังครับ นี่ครับ ดูข้างในนะครับ นี่ครับ ต่อไป ก็จะเป็นร่มครับร่มทั้งหมดครับ ก็จะให้ธรรมชาติของเขาครับจัดการกับแสงแดดที่อยู่ข้างนอกนะครับ อิสราเอลแรงมากครับร้อนมาก ครับก็จะมี นี่ครับ เยอะครับเยอะเยอะมาก ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ